ตามหลวงตาตลอดเลยหลวงตาจะเดินทางไปไหนครับหลวงตาครับ
เดินทางไปนครพนม
ไปนครพนม
วัดพระธรรมปาบ้านสารใหญ่ตำบลพลสวรรค์อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนม
หลวงตาเดินทางมากี่วันแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่วันที่2ออกพรรษา ออกพรรษาที่2พอฉันบิณฑบาตเช้าเสร็จแล้วก็พระธุดงค์ออกมาสกลนคร กาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมาถึง อำเภอชัยบาดาลมัจจุรีก็มาแก่งคอยสระบุรี ก็มา บ้านนานครนายก มาอำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรีก็มาพนมสารคามสนามไซเขตเกาะจันทร์แล้วก็บ่อทองไม้ใหญ่ก็เลยมาถึงจันทบุรี
ครับ
วันนี้ใช้เวลาอันนี้วันที่เท่าไหร่
10ครับ
20นะก็แสดงว่าได้เดือนหนึ่งกับ10 วัน40 วันแล้วนะ
ครับ
เราทั้งหมดได้40 วันแล้ว
ครับ
แต่นี้ต่อไปจะไปถึงนครพนมก็ไม่รู้ว่ากี่วันนะแล้วแต่ที่จะถึง อันนี้ก็วันนั้นแหละ
ครับ หลวงตาอยากจะให้หลวงตาฝากถึงญาติโยมหน่อยที่ติดตามหลวงตาอยู่ครับ
วันนี้หลวงตาก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลที่เกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัติของอาตมานี้ ขอให้ญาติโยมมีส่วนร่วมในบุญกุศลนี้ หากเพื่อว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขออำนาจบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ท่านเราเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วย
สาธุปีนี้หลวงตาอายุเท่าไหร่นะครับเนี่ยปีนี้ครับ
ตอนนี้72 ปี 73ย่างเข้าเลยนะยังไม่ถึง
ย่างเข้า อ๋อย่าง73
ย่าง73ถ้าถึงวันที่9เดือนพฤษภาก็73 ปีพอดี นี้ยังไม่ถึง73 ปีแสดงว่า72
ครับ
ปีเต็มแล้ว
ครับตอนนี้หลวงตารับอะไรบ้างครับที่เดินมาเนี่ยฮะ
ก็เดินมานี่ความจริงแล้วถ้ามาเฉพาะหลวงตาคนเดียวนะลูกเดียวนะ หลวงตาจะไม่เอาอะไรเฉพาะน้ำขวดเดียวก็พอแล้ว นอกนั้นก็ไม่เอาว่าไปก็เป็นภาระหนัก
อ๋อ
ที่รับมานี่ก็คือมีญาติโยมติดตามมาแล้วก็มีรถรับของไปบริจาคไว้ที่วัดที่เราไปพระพายใส่ก็จะได้มอบไว้ที่นั่น
อืม
แล้วท่าน
ครับ
พระเอกที่วัดได้พิจารณา เราเป็นบุญกุศลที่เราได้ทำมาก็เป็นการให้ทานคือทานบารมีเราสร้างไว้บารมีเราก็เกิดขึ้น อันนี้เรามาสร้างบารมีถ้าบารมี10เต็มเมื่อไหร่ก็บรรลุธรรมเมื่อนั้นอันนี้เรามาสร้างบารมีไว้สักก่อน
ครับ โอเคครับขอบคุณครับหลวงตาครับ จากเพจอีจันครับหลวงตาครับ